สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาการบัญชีปี 1ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสินค้าการทำถั่วแปหล่อค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Ngampporn Ubonpaiboon ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชลีสุปัญโยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววัชรินทร์รักษาสิมนาค่ะ
และสวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาวนุราพันธ์ท้องถิ่นปรึกค่ะ ไป
ค่ะ และนี่ก็คือบ้านของคุณยายมารานะคะ เป็นศูนย์การเรียนรู้การถ่ายทอดผลิตการผลิตการเป็นอาชีพ ผลิตถั่วแปหล่อถั่วแปหยีบ้านปางหมูนะคะ เป็นโครงการวัฒนธรรมสายใยชุมชนนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือบ้านของคุณยายมาลากันนะคะ ขั้นตอนแรกของการทำถั่วแปหล่อคั่วกันนะคะ นี่คือถั่วแปหล่อของคุณยายมาลาค่ะ เราจะการตากถั่วแปหล่อนะคะ เราจะไม่ตากให้แห้งเกินไป หรือจะต้องมีความชื้นมากเกินไป เราจะต้องดูสภาพอากาศด้วยว่า แดดของเราแรงจัดไหม และฝนตกหรือเปล่า เมื่อถั่วแปหล่อเปียกฝนนั้นเราจะไม่สามารถคั่วได้นะคะ เราจะต้องทำการให้อุณหภูมิของถั่วเนี่ยพอเหมาะกับการคั่ว เมื่อคั่วออกมาแล้วเราจะได้ทั้งรสชาติและผลิตภัณฑ์ที่ออกมาในคุณภาพที่ดีค่ะ
แต้ม
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณยายมาลาให้มาเป็นวิทยากรให้กับเราในการคั่วถั่วแปหล่อกันนะคะ และนี่คือการคั่วถั่วแปหล่อของคุณยายมาลาค่ะ
ไม่ใช่แพ็คเป็นถุงเล็กนะ แต่ก็ขายอยู่ถ้าเวลาคนมาซื้อ
อืม
แต่คุณยายขายเป็นถุงอย่างนั้นแหละถุงละ10 ลิตร
อ๋อ 4 ลิตรเท่าไหร่
350
อ๋อ
ลิตรละ35
อ๋อ ขายเป็นลิตรก็ได้
ขายเป็นลิตรก็ขาย
แล้วคุณยายขายเองไหมคะ
นะคะ
ขายส่งเองอะค่ะ
ค่ะถ้าเราซื้อเขามาซื้อไว้แล้วก็ คั่วแล้วก็จัดเป็นถุงใหญ่ๆส่งเขาส่งตามร้าน
อ๋อ
ร้านแล้วก็ไปแพ็คถุงเล็กๆขายเขา ถ้าเวลา หมดคนบนดอยเขาลงมาขายถั่วยายก็ซื้อกับอาหารเขานั่นแหละ ปีนี้มันแพงถั่วมันแพง ซื้อเป็นควาย ควายหนึ่งก็ตก600
อ๋อ ค่ะ
ปีนี้เขาขายแพง
ไม่เอกสารสิทธิ์
บางทีก็คุณยายมีนิดหน่อยก็รับจ้างคั่วเขาบ้าง ควายนี่ก็รับจ้างคั่วเขา250ทำของยายเองบ้าง รับจ้างคั่วบ้าง
นี่ยายรับซื้อมาจากบนดอยหมดเลยใช่ไหมคะ
ทางนี้ไม่มีหรอก
อ๋อ
มันไม่มีที่ปลูกบนดอยเนี่ยเขามีที่ปลูกกัน ขอโทษนะอย่าง แมวมันเซอร์อย่างนี้เขาลงมาขายให้
อ๋อ
ถ้าเวลาเมษาเนี่ยเขาเอาลงมาเป็นรถคันใหญ่คันใหญ่
ค่ะและนี่นะคะคือวิธีการคั่วถั่วแปหล่อของเราค่ะวันนี้นะคะเราจะได้ลงมือมาทำด้วยตัวเองเลยค่ะ
อ๋อเชิญ พูดเลยพูดเลย
ทำไปขายไปอย่างนั้นอ่ะ ได้กำไรก็พออยู่พอกินได้เนี่ย
ค่ะ
พอเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้เนี่ย
ค่ะ แล้ววิธีการคั่วนี่ ต้องมีสูตรลับหรือว่าเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ไม่มี
อ๋อ
ก็ตากแดดพอแห้งหมาดๆแล้วเอามาย่างที่เตาแล้วก็คั่วได้ แต่ถ้ามันไม่แห้งหมาดๆนี่ไม่ได้ใส่เกลือ
ขาวๆนี่ใส่เกลือ
ใส่เกลือด้วยใช่ไหมคะ
ใส่เกลือทั้งหมดเลย
อืม
ต้องเอา
แล้วที่ดี
ซื้อเกลือเป็นกระสอบ กระสอบใหญ่ๆนะกระสอบหนึ่งก็100 กว่า200 กว่าอย่างเงี้ย
อ๋อซื้อเกลือมาเป็นกระสอบกระสอบเลยใช่ไหมคะ
ซื้อมาเป็นกระสอบ
แบบสีดำๆนี่เกลือ
เกลือหมดค่ะ
สีน้ำตาล
ค่ะเกลือหมดถ้ามัน
อ๋อ
เจอความร้อนแล้วมันก็จะเป็นสีน้ำตาลนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ
ต้องใส่เกลือทั้งหมดแหละถ้าไม่มีเกลือมันก็คั่วไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีฟืนก็คั่วไม่ได้ <laughs> ต้องอาศัยทั้งสองอย่าง
อันนี้เป็นขั้นตอนการทำใช่ไหมคะ
ค่ะขั้นตอนการทำขั้นตอนแรกก็ต้อง
ตาก
ตอนเย็นเอาแช่น้ำเอาวัตถุดิบที่เป็นดิบๆนะเอาไปแช่น้ำตอนเช้ามาก็เอาตากออกตากถ้าตากไว้ถ้าแดดร้อนก็สัก2-3
ใช่ไหม ตาก
ชั่วโมงก็คั่วได้ ถ้าแดดไม่ร้อนอย่างนี้ครึ่งวันก็ยังคั่วไม่ได้
ต้องรอให้แดดออกก่อนใช่ไหมคะ
รอให้มันแห้งพอหมาดๆนี่ก็ค่อยเอามาคั่วถ้ามันดิบก็คั่วไม่ได้
อ่า
<laughs> แล้วมันก็ติดเกลือไม่สวยนะ
อ๋อ แล้วขายยังไงคะขาย
เพราะ ตอนเวลาตอนที่เราซื้อใหม่ๆก็ขายแพงหน่อย เดี๋ยวนี้ขายเป็นถังนี้700ละถังลิตรละ35
ไปขายที่ไหนบ้างคะ
ขายตาม แม่ค้าที่ในหมู่บ้านเนี่ย
อ๋อแม่ค้าเขาจะมารับซื้อใช่ไหม
เขาก็รับซื้อแล้วก็เอาไปขายต่อ น้องผลมากเลย
คือ
อืม
เมล็ดถั่วที่คุณยายซื้อมา หลังจากนั้น คุณยายมาลาได้แช่ กับน้ำ1คืน เราสังเกตเห็นได้ว่า เมล็ดถั่วจะใหญ่ขึ้น ค่ะ
ทำการสำเร็จรูปแล้วนะคะพร้อมที่จะส่งออกสินค้าได้ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณยายมาลาที่เอื้อเฟื้อสถานที่ แล้วก็สอนวิธีการ ทำผลิตภัณฑ์ถั่วแปหล่อนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณยายมาลาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า